อู้ แถวนี้คนมุงเต็มมาก เขามาทำอะไรกันเนี่ย บูสด้าอะไรเนี่ย เขาต้องการอะไรเนี่ย กิฟมี พุนพุนไมคืออะไรกันน่ะ นี่นายหมายความว่านายอยากได้ผลพระเหรอ <laughs> เฮ้ยคนเยอะอย่างนี้ เราจะมาปลอมตัวขอผลกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปตีบอส ขอผลฟีนิกซ์ <laughs> คนเยอะมาก ดูสิ โอ้โห ตื่นเต้นว่ะ วันนี้จะมาลองใจคนนะครับ <laughs> อ๋อเขาตอนนี้เขาใช้ผลมังกรอยู่ โอ้ โอ้น่ารักดีจะตายทำไมนายไม่ใช้ไปดิ ก่อนที่เราจะไปตีเจ้าทะเลนะครับ ผมจะมาขอผลนะฮะ ถือว่าเป็นการทดสอบสังคมดู <laughs> ผมจะได้ผลแสง ขอผลหน่อยครับ แล้วดูสภาพการแต่งตัวเราด้วยเลย <laughs> มีคนเขินด้วย อะไรเนี่ย โอ้โห เกินว่ะ ขอผลฟีนิกซ์ มีแต่คนอยากได้ผลเต็มไปหมดเลยอ่ะ พี่มีฮาคิราชันป่ะครับ ไม่อยากจะขิงอ่ะ โอ้ทำไมไม่มีคนหลับวะเนี่ย มาครับ วันนี้ผมจะมาแจกผลนะครับ โอ้โห รอบแรกก็ได้ uncommon เลยเหรอ เฮ้ย ผล rare มาแล้ว เนี่ย ได้ผล dark มา รอบนี้หวังว่าน่าจะไม่ขาดตลาดเหมือนรอบที่แล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับ ไปนั่งเศร้า มาครับผม กล่องต่อไป โผล่อะไรมาบ้างนะ โอ้โห รอบนี้แม่ง มันมีแต่ มันมีแต่ขอบเทามาน่ะ เฮ้ย โอ้โห มันขาดของเหรอครับ ผมไม่เข้าใจเลยเนี่ย ดูดิ <laughs> พนมมือไหว้โคตรน่าสงสารอ่ะ เฮ้ย ได้มาหนึ่งผลละ โอ้ ผมสงสารนะ ผมอดใจไม่ไหวอ่ะ เชื่อสิครับ ถ้าเราได้ทำบุญก่อนที่เราจะไปตีบอสเนี่ย จี เอ็ม ต้องเห็นความดีความงามของเรา เราต้องได้ drop ของแน่นอนนะฮะ อันนี้คือพิธีกรรมก่อนที่เราจะไปตีเจ้าทะเลทุกครั้งนะครับ เขาขอเขาขอส้มอ่ะพี่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอส้ม นี่เองบ้าเปล่าเนี่ย เฮ้ย ได้ผลแรมาเยอะมาก รอบนี้ไม่เกลือว่ะ <laughs> บ่นหน้าร้านก็ไม่ได้เลย เฮ้ย ผลแรออกมาแล้ว เชดโด นี่ผลที่เราได้มานะครับ อือหือ มีผลไอ้นี่ โห ผลกาก ผลโอเปะ ไอ้ทำไมไม่มีแต่ไดไดโนเสาร์วะเนี่ย คนนี้อยากได้ผลแก๊สเนาะ เอาไป เออ มีคนได้แล้ว ไอ้นี่อยากได้ผลส้ม อ่ะป่าป่าล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ drop ให้ละ อ่า ใครได้อะไรก็กินกินไปเถอะนะ ถือว่าฟาร์มไปก่อน เฮ้ย ไอ้นี่ได้สองผลเลยอะเฮ้ย แบ่งเพื่อน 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 แบ่ง แบ่งเดี๋ยวนี้ แบ่งเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่แบ่งนี่ระวังโดนตีนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อครับ อย่าดื้อ <laughs> คนวิ่งตามไปแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นสีสันเกมนี้นะฮะ เอามาแกล้งหน่อยถือล่อถือล่อ สวัสดีครับแง่ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะสำหรับวัยรุ่น วัยรุ่นขอผลแน่นี่มันคือผลมังกรนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับน้องๆบ๊ายบายครับผม เจอกันโลกหน้านะเมื่อชาติต้องการไม่นะน้องๆพี่ไม่อยากทิ้งน้องๆไปเลยว่ะ เอางี้ละกันถ้าน้องๆเนี่ยฟาร์มเลเวลถึงเลเวล หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อไหร่เนี่ยก็ตามพี่มาได้นะจ๊ะน้อง <laughs> ต้องบอกลากันตรงนี้แล้วเหรอ บ๊ายบายครับโชคดีฮะ ไว้นายมา New World ได้เมื่อไหร่นะ นายค่อยมาเจอกับเรา หวัดดีจ้าโลกใหม่ดูสิสามดาบหาง่ายไหมเจ้าทะเลเกิดยังยังไม่เกิดครับตอนนี้ต้องรอไปก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้ ขออนุญาตเดินเที่ยวเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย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 คนไปไหนกันนะเฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะไปไหนต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนที่เกาะฮาโลวีนเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับผมโอ้โห lucky เข้ามาก็แจ็คเกิดเลยแหละครับ มาถึงก็เปิดเลยฮะไม่รอแล้วไม่รอแล้วเป็นอะไรที่ตีนานมากเราต้องรอเพื่อนๆมานะวันนี้ทำบุญแล้วหวังว่าจะได้ของดีนะ <laughs> ขอผลดีสักหน่อยละกัน คำราม เผื่อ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 ได้ไงเผื่อได้ บ่นไว้ก่อนนะอุ้ยตายชิบหายแล้ว นี่ไง ลืมแล้วลืมลืมลืมแล้วลืมลืม save นี่แหละประจำนะประจำมาครับกดอนุญาต save ไปเรียบร้อยแค่นี้เราก็สามารถ spawn ใกล้ๆบอสได้โดยที่เราไม่ต้องกลับไปนะ เยี่ยมเลยอ่ะดีนะที่มีจุด save ใกล้ขนาดนี้แต่ถ้ามีจุด save ที่ไกลมากกว่านี้แล้วก็ผมก็ไม่อาจจะรับประกันได้ว่า อ่า <laughs> เราจะต้องเดินทางไกลขนาดไหนว่าแต่บอสอยู่ไหนอ่ะนี่ไงจ้า ต้องเปิดหาคีอ่ะ ผมหาไอ้แจ็คไม่เจออยู่ไหนเจ้าแจ็ค where are you มาแล้วจ้าเปิดฮาคิราชันเอ้ยไม่ใช่ฮาคิสังเกตตามด้วยฮาคิราชัน นี่ไงอยู่นิ่งกับที่แล้วเหรอ เฉือนไปหนึ่งทีครับตามนั้นด้วย step ฟัน นี่คำรามอือหือ skill มองไม่เห็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ยแหลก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 ชิบหายแหลกแหลกโอ้ย my god นี่แหละครับก็คือพลังหมาหมู่รู้ไว้ซะเถอะไอ้แจ็ค ตอนนี้รู้สึกว่ามันชิบหายนะครับปล่อยให้เพื่อนตีเลยผมจะนั่งดูนะฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำ damage พอแล้วนะและในตอนนี้มันก็จะตายเต็มทีแล้วจะตายแล้วขอปิดชีพเรียบร้อยครับผมได้รับอะไรอีกเหรอครับเนี่ยนี่จะได้ทุกคลิปเลยเหรอครับอือหืออะไรดวงจะมาขนาดนี้ผมบอกแล้วครับนี่แหละฮะคือผลบุญที่เราได้ไป แจกผลกับน้องๆที่อยู่โลกแรกผลบุญก็เลยสนองมายันถึงโลกสองยังไงล่ะครับอุ้ยรอบนี้ได้หน้ากาก บวก damage ทุกอย่าง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกัน damage ทุกอย่าง สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากๆมาใส่โชว์หน่อยละกันแต่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับธีมเรามากกว่าวันนี้เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนไปเป็นใช้ตะเกียงเหมือนเดิมนี่แหละ ดูโอเคแล้วตอนนี้ผมกำลังได้ยินเสียงเจ้าทะเลโหยหวนอยู่ข้างหน้านี้แหละมาดูกันครับว่าเกมนี้ <laughs> เราจะได้อะไรอีกนะฮะวันนี้ตอนแรกเนี่ยเราตีแจ็คไปเราได้อ่าได้หน้ากากมานะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแต่ว่าในใจผมผมอยากได้เคียวอ่ะคือตอนนี้เรายังไม่ได้เคียวเลยนะ Where are you <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะครับมาแล้วก็เหลือประมาณครึ่งกว่าหลอดขอบคุณครับโดยที่ผมไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียแรงตีให้เหนื่อยเปล่ายังไงล่ะตีตีนี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ข้างบนแป๊บแป๊บนึง พอดีแบบมันยิงไม่ถนัดเลยอะเลเซอร์ดิอุ้ยรอบนี้มีกุละด้วยแรงจัดบอกเลยเจ้าทะเลวันนี้มึงไม่รอดแน่ตอนนี้เราเจ้าทะเลเหลือทั้งหมดทั้งหมดสามแสนนะฮะจังหวะนี้แหละผมต้องเป็นคนปิดฉากของมันเหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเป็นคนปิดฉากมันก็ได้ tier สองแต่ว่ารอบนี้มันต้องได้ของบ้างดิ คุณได้รับอะไรไม่รู้ ถ้าจะให้แปลตามตรงมันแปลว่ากระดูก แป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่ง เราได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย รอบนี้มีอีเวนต์ชิ้นที่ห้าที่ผมไม่ได้นึกถึงนะครับนั่นก็คือกรามเจ้าทะเลนั่นเองนะครับโดยจะลด damage ทั้งหมดสามสิบนะฮะที่เจ้าทะเลมันตีมาแล้วก็บวก damage อีก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราตีเจ้าทะเลนะครับส่วนอันเก่าเนี่ยจะบวกทั้งหมดยี่สิบนะครับส่วนอันดับที่สองเนี่ยจะบวก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งบอกเลยว่าของอีเวนต์ใหม่ระดับ limited มันต้องดีกว่าแน่นอนว่าแต่ข้างหน้าก็ยังเป็น tier หนึ่งนะครับกล่องเกลือมหาเกลือ <laughs> ดูสิครับผลเขียวแป้ง drop เต็มไปเลยอ่ะดูสิ ป๊าบได้มาสามมณีกับผลเขียวอีกผลหนึ่งนะครับ <laughs> ผลพระ <laughs> ไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> แต่เป็นเกลืออย่างงี้วะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้นะครับได้รับข่าวแจ้งจากชาวประมงบอกว่าตอนนี้ เจ้าทะเลเกิดอีกตัวหนึ่งแล้วครับ วันนี้เราจะตีทั้งหมดล่าทั้งหมดสามตัวโดยตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะต้องได้ตีนะครับมาดูดิว่าวันนี้มันจะ drop อะไรบ้างเอ่ยถือว่าเป็นเกียรตินะครับตีตัวสุดท้ายในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตใช้กรามเจ้าทะเลในการตีแล้วกัน โอ้ my god โอ้โห เหงาไหมเหงาไหมเหงาไหมวันนี้พี่มาถึงแล้วคิดถึงพี่หรือเปล่า ใต้ทะเลแทบจะตีผมไม่เข้าเลยอะตอนนี้ เฮ้ยคุณอยู่ในการต่อสู้ ไม่ ไม่ไอ้คืนกูละโอ้โหมันมีสองคน ตายละ ไปทันไหมล่ะเนี่ย ฉีดเลยรีบตีรีบตีรีบตี ไม่มีอะไรจะเสียละ วัดก็วัดว่ะจังหวะนี้ เฮ้ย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 จะตายแล้วมุดน้ำหนีเหรอ แสนหนึ่งสุดท้ายกับเลือดที่เหลืออยู่ ต้องปิดฉากด้วยดาบโอเด้งลำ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 เรียบร้อย ได้มายี่สิบห้า candy ครับ รอบนี้หวังว่าน่าจะเป็น <laughs> คงไม่ต้องบอกแล้วครับทุกคนเพราะว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าผมแล้ว แพบเนี่ยเรียบร้อยครับรอบนี้เราได้ผล ผลอะไรไม่รู้ฮะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ยังไม่ได้เคียวอยู่ดีนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on.